สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุคนจ้ะพอกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินยำวุ้นเส้นทะเลจ้ะพี่น้องจ้ะมีทั้งหมึกทั้งกุ้งหอดหมูยอจ้ะแล้วก็เส้นแล้วก็น้ำแบบฉ่ำๆเลยจ้ะ ก็จะเป็นแซ่บกับสาวโอนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้สาวโอด้วยนะจ๊ะ มาจ้ะสำหรับสาวโอจ้ะบ่อะไรใหญ่ห้าง ยำแบบฉ่ำๆเลยพี่น้องเอ้ยเต็มถาดเต็มจานเลยนะ เบิ่งเส้นก่อนค่ะ นี่ใส่แบบวุ้นเส้นนะวุ้นเส้นสด พี่น้อง เปิดมือคือเก่าละจ้ะ มันจังแสบเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งน้ำแบบฉ่ำๆเลย มาเด้อจ้ะเด้อมาแสบกับสาวโอจ้ะ อืม คำแรกก็จี๊ดจ๊าดเลยแบบพริก มาเป็นสวนเลยจ้ะเนี่ย คำแรกก็รู้เรื่องเลยเนาะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด น้ำรองคอคุณ อืม คือลงแหงมาได้ไม่สิ ขึ้นคออีก <laughs> เครื่องเน้นๆเลยจ้ะ อันนี้เส้นห่อหนึ่งเลยจ้ะนะ ใส่เบิดเลย อืมซีดซาดดีดีพี่น้องเลย ดูแห้งแล้วที่สวงเขาตา ปลาหมึก อืม อืม ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักติดเขียว <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยก็แสบต่อคือเก่าจ้ะ หมึกจ้ะพี่น้อง หมึกเด้งๆ กินยำได้ก็แซ่บนะพี่น้องอันของเผ็ดๆเนี่ย <coughs> กินแล้วไม่แห้ง หนวดหมึก อันนี้ใส่แบบจัดเต็มเลยจ้ะหมูยอ นัวกันกันพี่น้อง เส้นอยู่ข้างล่างแบบ สงสัยสิหิวข้าวแห้งพี่น้อง <laughs> บ่หวานบ่จ้าเลย พี่น้องฉ่ำๆเลย อ้าย ทั้งหมึกทั้งกุ้งเลยบัดเนี่ย เดี๋ยวจ้ะ หนวดหมึก อืม แม่กระถิน เส้นนี้บ่ได้ตัดเลยพี่น้องแบบยาวๆเลย มันจะแซ่บ แล้วก็ดูดเอาบาดเนี่ย <laughs> นี่ตัวนี้แห้งจะเพิ่มความเผ็ดจ้ะ ผักโหระพาเนี่ย <laughs> อืม อืม ฟง อืม อ๋อ อ๋อ กินยำได้กระแสบจ้ะพี่น้องจ้า นี่พาพี่พาน้องมากินยำมาจ้ะเนาะ ยำทะเลจ้ะแบบฉ่ำๆแบบเผ็ดๆเลยจ้ะ ถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้สาวโอในเด้อจ้ะเด้อจะเป็นกำลังใจให้สาวโอเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ